ด้านมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง นะคะ ก็ได้เชิญธงชัยเฉลิมพล ประกอบพิธีอำลาชีวิตทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่ หนึ่ง จำนวนกว่า หนึ่งร้อย นาย ที่ลานอเนกประสงค์ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla พันเอกธนุชพิสารสิทธิวัฒน์รองผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง เป็นประธานในพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพลของทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นทหารกองประจำการที่รับราชการตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และครบกำหนดปลดประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง กรมฐานราบที่ ห้า กองพันฐานราบที่ หนึ่ง กรมฐานราบที่ ห้า จำนวนกว่า หนึ่งร้อย นาย โดยมีผู้บัญชาการโดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูง หน่วยงานภายในค่ายเสนานรงค์และกำลังพลเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงในพิธีการเชิญธงชัยเฉลิมพล กองประจำเหล่าทำเหล่าทัพของทหารของไทยนะคะ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของทหาร เพื่อความสมเกียรติ พร้อมกับมีการเดินสวนสนาม พระภิกษุสงฆ์ประพรมน้ำมนต์ เสริมสร้างสิริมงคลก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา
โดยพิธีนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อให้ทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุนมีความรู้สึกภาคภูมิใจในเกียรติและศักดิ์ศรีที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเสริมสร้างความผูกพันด้านจิตใจให้มีความสำนึกในหน้าที่รักหน่วยรักกรมกองและรักหมู่คณะพร้อมที่จะอุทิศตนเพื่อสนับสนุนทางราชการเมื่อประเทศชาติต้องการโอกาสนี้รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนหลังจากที่ปลดจากกองประจำการไปแล้วและส่งความปรารถนาดีต่อทหารกองประจำการทุกนาย
และต้องขอบใจที่พวกเราได้ช่วยกันทำ